เจอนกเหรอ ไม่ใช่สายตาหรอหรือไง ไม่ใช่สายตาตัวเองเหรอ ฮะ ถ้าง่วงก็นอนนะ เนาะ ดีไหม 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 เจอนกเหรอ ไม่ใช่สายตาหรอหรือไง ไม่ใช่สายตาตัวเองเหรอ ฮะ ถ้าง่วงก็นอนนะ เนาะ ดีไหม